พี่ไม่อยากอยู่บ้านว่างๆเฉยๆพี่ก็อยากใช้ความรู้ความสามารถที่พี่มีนะมาทำประโยชน์ให้กับคนอื่นพี่ยังมีแรงและสมองพี่ยังใช้งานได้การทำงานเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนด้วยและก็ไม่ต้องสต็อกของการขายประกันเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถล้วนๆเราก็ชอบสิ มันไม่เหงาแล้วก็มีรายได้ด้วย เมื่อก่อนเรารับราชการเราก็เอาประสบการณ์การพบปะคุยกับคนมาปรับใช้กับงานนี้ประกอบกับหลักสูตรของเมืองไทย Academy ที่สอนเรามันยิ่งง่ายไปใหญ่แค่เราสู้เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพียงแต่เราพัฒนาจากการที่เราล้มไอ้ความรู้ที่เราไปฝึกภาคสนามเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นและพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆพอเราเก่งเราก็เอาประสบการณ์ที่เราพัฒนาตัวเองอะนะก็เอาไปสอนน้องๆให้เก่งแล้วประสบความสำเร็จเหมือนเรา มันแฮปปี้มากนะที่เราตั้งใจทำอะไรแล้วมันสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจเราก็หายเหนื่อยแล้วเราก็ภูมิใจวัยขนาดนี้แล้วเราทำได้ขนาดนี้ลูกหลานก็เซอร์ไพรส์และภูมิใจไปกับเราด้วย